ถึงแล้ว เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม อยู่กับผมพี่น้ำคนเดิมต้อนรับเข้าสู่เกม Guardian Tales นะครับแล้วตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแอบส่องเซิร์ฟเกาหลีนะเพราะเซิร์ฟเกาหลีก็ปล่อยมาแล้วนะครับโนนแพดเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ อัปเดตต่อจากเซิร์ฟ เกาหลีนะครับผม ตอนนี้เซิร์ฟ global ของเราก็ปู่เข้ากับอาราเบลเข้านะครับผมเซิร์ฟเกาหลีก็กำลังจะออกนะครับ ต่อจากเซิร์ฟ น้องเจนะครับ ต่อจากเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ ต่อจากเซิร์ฟน้องเจอะไรวะโหล <laughs> โอเคครับผมไปลุย โอเคผมเราอยู่หน้าเว็บไซต์ของทางเซิร์ฟเกาหลีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับว่าอัปเดตจะมีอะไรบ้างนะครับ อัปเดตนี้ก็จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า นะครับผมอีอย่างเนี้ยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับผมวันพรุ่งนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ ก็จะมีตัวละครใหม่ขึ้นมานะครับ น้อง เดซี่นะครับ ตามที่ผมเคยบอกไปนะครับ หลายๆคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Little Ballon Daisy นะครับผมสาย แทงค์นะครับผมสายป้องกันนะครับผมอ่า buff ปาร์ตี้ก็คือการป้องกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับน้องนะ บอกเลยว่าน้องน่ารักน้ำเหมือนอึมฮาจริงๆอ่ะดูดิ แค่มันไม่มีเขาอะแล้วเส้นผมเส้นผมมันเหมือนมากแล้วมันสวยอ่ะเออเอาง่ายๆตัวนี้จะเป็นแท้งธาตุน้ำนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะ อาวุธประจำตัวนะครับผมไอซิ่งนะครับบาลอนนะครับผมนี่เลยอาวุธเป็นดาบใหญ่นะฮะ ส่วนเรื่องการแปลไม่แปลแล้วนะครับ เพราะว่าเอาเกาหลีไปแปลมัน มันไม่ค่อยนี่ครับ เดี๋ยวรอมันมาเซิร์ฟ global ดีอ่ะเอ้ยรอมันมาเซิร์ฟเกาหลีก่อนแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ มา แล้วก็อันนี้คือระดับหกนะครับผมคือหกดาวนั่นเองนะครับ อ่ะ ก็คือ การบรรลุของน้องเขานะครับผมเดซี่บาลอนน้อยอ่าดอกเดซี่ บอกเลยว่าเฮ้ยน่ารักอ่ะสวยอ่ะ <laughs> อยากได้อ่ะดูดาบเขาดิโคตรใหญ่อ่ะดาบอันนี้คือดาบนะทุกคน อ่าดาบเดี๋ยวผมเอารูปแบบเต็มๆให้ดูดีกว่าอ่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะวางตรงนี้นะนี่เลยนะครับผมคือรูปเต็มๆว่าโคตรสวยเลย เอออ่ะไปลุยต่อ นะครับสำหรับดาบก็เปลี่ยนเป็นหกดาวก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ทักษะผู้นำของน้องนะครับผมอ่า Frozen Frozen Blade นะครับ เมื่อใช้จะสร้างความเสียหายระยะประชิด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของพลังโจมตีต่อวินาที และเพิ่มการป้องกันให้กับพันธมิตรทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ นาทีนะครับสำหรับ ทักษะของผู้นำนะครับ ก็คือ skill ที่มันแบบอลังการงานสร้างอ่ะ <laughs> โอเค buff ปาร์ตี้จะเป็นการป้องกัน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น หก ดาวก็จะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผม อ่าการโจมตีก็คือเพิ่มระยะการโจมตีและความเร็วในการพุ่งเฮ้ยมี skill พุ่งว่ะอ่าอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่ามาแล้วจะเป็นแนวไหนนะครับผมการ sync นะครับก็คือการ chain skill ฟันไปข้างหน้าเป็นวงกว้างสร้างความเสียหายระยะประชิด สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาทีแก่ศัตรูและสร้างความเสียหายระยะประชิด และอ่าและเพิ่มความเสียหายดิไปสร้างความเพิ่มความเสียหายระยะประชิดของคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาสิบวิของคุณกันเหรอแสดงว่าน้องก็จะตีแรงขึ้น เฮ้ยนี่มัน tank หรือมัน damage โอเคความสามารถพิเศษนะครับก็คืออ่าพลังห้าดาวนะครับผมเมื่อน้องจุติถึงห้าดาวแล้วก็จะเกิดความสามารถพิเศษขึ้นมานะครับผมก็คือจะสร้างความเสียหายความเสียหายที่ได้รับจากพันธมิตรที่มีชีวิต แต่ละคนจะลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความเสียหายที่ได้รับจากพันธมิตรที่มีชีวิตแต่ละคนจะลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สี่สิบ โอเค แล้วก็ความเสียหายที่มอบให้กับศัตรูพันธมิตร อืม ความเสียหายที่มอบให้กับศัตรูเมื่อพันธมิตรตายจะเพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค สูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าหากเพื่อนมีชีวิตอยู่ก็จะอึดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ สี่สิบ ก็คือ สี่ ตัวนะครับผมอ่ะ อันนี้ก็คือถ้าเกิดเพื่อนตายหนึ่งตัวก็จะแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเพื่อนตายประมาณนี้ครับ หากคุณเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ความเสียหายที่คุณสร้างได้ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแก่ศัตรูนั่นเองนะครับ ว้าว แสดงว่าอยู่คนเดียวสินะ <laughs> ไม่มีเพื่อนเนอะอยู่คนเดียวแบบไม่มีเพื่อนนะครับผม แต่เมื่อเบ่งบานแล้วนะครับผม ความเสียหายที่มอบให้กับศัตรูเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่ได้รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเพิ่มมาใหม่นะครับ อันนี้คือเพิ่มมาใหม่อ่ะประมาณนี้ถ้าเกิด หก ดาวนะ ความเสียหายที่มอบไปกับศัตรูเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และความเสียหายที่รับลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้ โอ้โห ของดีแล้วเนี่ย ปรับปรุงทักษะอาวุธก็คือ skill ของอาวุธนะครับ การตีของอ่า left attack นะครับผม เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และสร้างความเสียหายระยะประชิดเท่ากับ ยี่ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี อืม พลังโจมตีเพิ่มขึ้นเหรอ การปรับปรุงนี่คือ buff ของอาวุธนะครับ ระยะเวลาของ Provoke นะครับผม เพิ่มขึ้น สอง วินาทีเหรอ แล้วเพิ่มระยะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็น skill บางอย่างนะครับผม หรือว่า buff บางอย่างนั่นแหละนะ เมื่อยั่วยุศัตรูฟื้นฟูพลังชีวิต สามเปอร์เซ็นต์ ของคุณ ว้าว <coughs> อืม มีน่าน่าจะมี skill ด้วยนะครับผม น่าจะมีโจมตีพิเศษอะโจมตีแบบที่สองอะครับผม skill พิเศษอะนะ การป้องกันก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาทีนะครับ น่าจะโอเค อันนี้คืออาวุธนะฮะ ถ้าเกิดเบ่งบานแล้วก็คืออาวุธขั้นขั้นหกดาวนะครับ ที่เปลี่ยนก็คือระยะเวลาของอ่าโปรเนี่ยครับ ระยะเวลา skill อันเนี้ยนะผมไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าขออภัยระยะเวลา skill อันนี้นะครับผมก็จะเพิ่ม ขึ้นสองวินาทีแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อยุยศัตรูฟื้นฟูพลังชีวิต หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้คือที่เพิ่มขึ้นมา ฟื้นฟูพลังชีวิต หกเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมานะครับผมปกติมันจะฟื้นฟู สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้จะฟื้นฟูได้ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่เหลือจะเหมือนเดิมแล้วก็เมื่อใช้ <coughs> skill พิเศษนะครับการป้องกันก็จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลา สี่ วินาทีแล้วก็ของใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสร้างความเสียหายระยะประชิดเพิ่มเติมเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาที เมื่อพื้นที่ยั่วยุสิ้นสุดอ๋อมันมีพื้นที่ยั่วยุด้วยนะครับน่าจะเป็นแบบ พอกดใช้งานแล้วน่าจะมี น่าจะมีวงบอกหน้าพื้นที่ยั่วยุนะครับ อุ้ย สร้างความเสียหายระยะประชิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอ้น่าจะดีนะครับตัวนี้ น่าจะดีแล้วก็ อัปเดตต่อไปก็คือการอัปเกรดเบ่งบานของกราเบียนนะครับเทวทูตนะ ตัวนี้ ทักษะผู้นำนะครับเมื่อใช้จะสร้างความเสียหายระยะไกลเท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาทีและเพิ่มโอกาสโจมตีคริให้กับพันธมิตรนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลา สี่ นาที เออก็ถือว่าดีนะ ก็ถือว่าโอเคครับผม การ buff effect ปาร์ตี้นะครับโอกาสโจมตี critical นะครับ อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นโอกาสโจมตีคริสี่สิบแล้วก็เพิ่มตัวคูณโจมตีคริมาอีกยี่สิบนะครับผมเออก็คือเพิ่มคูณคริยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง การโจมตีธรรมดายิงธนู คลื่นเสียง ศัตรูที่ถูกโจมตีขั้นสุดท้ายจะต้านทานแสงลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือลดเกาะแสงนะครับ สี่ วินาทีอันนี้คือยังเหมือนเดิมเนาะ skill Chain นะครับโจมตีเป้าหมายด้วยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สร้างความเสียหายระยะไกล สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีฟื้นฟูเลือดให้พันธมิตรทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพลังการฟื้นฟูและลบ ผลเชิงลบอ่าก็คือสถานะผิดปกติทั้งหลายก็จะลบไป ครับอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมอยู่ การปรับปรุงความสามารถพิเศษนะครับห้าดาว ของเดิมก็คือเมื่อเสียงแห่งสวรรค์โจมตี สมาชิกปาร์ตี้ที่สุขภาพต่ำที่สุดจะได้รับการรักษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังฟื้นฟูและพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เวลา ห้า วินาทีจะเกิดขึ้นทุกๆ ห้า วิ นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับ เมื่อเสียงสวรรค์โจมตีสมาชิกปาร์ตี้ที่ต่ำที่สุดก็รับการรักษา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังฟื้นฟู และพลังโจมตีของพันธมิตรเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วิจะเปิดใช้งานทุกๆ ห้า วิเอ๊ะด้านนี้ อ๋อพังพลังโจมตีของพันธมิตรทั้งหมด โอเค รู้เรื่องเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเพิ่มแค่ฟื้นฟูและพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรที่เลือดต่ำที่สุดนะครับ ที่มันบอกนะ แต่อันนี้คือพลังโจมตีของพันธมิตรทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ จากปกติ สามสิบ นะครับ อ่า แต่ว่าน่าจะเพิ่มแค่ตัวเดียวนะครับ เฉพาะตัวที่ได้รับการรักษามั้งสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ โอ้ ก็ถือว่า อ่า เราต้องรอ <laughs> ต้องรอดูนะ เพราะว่าเฮ้ยพันธมิตรทั้งหมด พลังโจมตีขึ้นว่ะ ไม่รู้ว่าไอ้พลังโจมตีขึ้นนี่พลังโจมตีธาตุหรือว่าพลังโจมตีธรรมดา นะครับ ปรับปรุงทักษะอาวุธนะครับผมขนาดของการตัดสินของแสงพิพากของแสงศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้คือ skill อาวุธนะครับ ก็คือปกติอะเวลาเรากด skill อาวุธของกราเบียนเนี่ยมันจะเป็นวงแสงใช่ไหมแล้วก็ลอยไป อันนี้คือความกว้างจะเพิ่มขึ้นนะครับผม ขนาดของจะขนาดจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โห ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ปกติวงก็ใหญ่อยู่แล้วนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือไม่ ไม่อยู่ <laughs> โอ้โห ไม่ใหญ่เลยเหรอ ประมาณวง skill เหมือนวง skill ของโดฮวาที่กด skill แล้วปล่อย ลงหัวศัตรูอะวงประมาณเท่านั้นเลยนะ <coughs> น่าจะประมาณนั้นแหละ การปรับปรุงอาวุธ อันนี้คือ buff ของอาวุธนะครับ เมื่อเสียงแห่งนางฟ้าโจมตีจะสามารถจะสร้างความเสียหายเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาทีทุกๆสองวินาทีนะครับ และเอฟเฟกต์การลดต้านทานคุณลักษณะแสงจะถูกนำไปใช้ในทันที อ่าโอเค อันนี้คือต้านทานแสงก็คือน่าจะลดเกาะแสง ถูกไปใช้งานทันทีรักษาพันธมิตร ภายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ เพื่อด้วยพลังรักษาทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอ อืม อาวุธนี่คือเมื่อแสงนางฟ้าโจมตีนะครับ เมื่อเสียงนางฟ้าโจมตี ก็คือโจมตีธรรมดาแหละ จะสร้างความเสียหายเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีทุกๆสองวิ เอฟเฟกต์การลดต้านทานแสงก็คือ อ่า ลดเกาะแสงจะถูกใช้งานทันที รักษาพันธมิตรภายใน ที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยพลังรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ คืออะไรวะไม่เข้าใจว่ะ อืม เดี๋ยวรอมันมาก่อนเราค่อยว่ากันนะครับ อันนี้คือของเดิมนะครับ ขึ้นแปลงงงมากเลย แต่ว่าอันนี้คือเปลี่ยนเป็นเมื่อเสียงศักดิ์สิทธิ์กระทบมันจะสร้างความเสียหายเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ สร้างความเสียหายเท่ากับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาทีทุกๆสองวิ และเอฟเฟกต์ลดต้านธาตุแสงจะถูกนำไปใช้ทันทีและรักษา พันธมิตรภายในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยพลังรักษา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแค่เพิ่มมาจาก สามสิบ เป็น สี่สิบห้า แค่นี้เหรอ อืม ไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยว่ะ ไม่เป็นไร อาจจะดีก็ได้นะ ค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็ธนูนะครับ แมกเนตแคท ของกราเบียนนะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นในส่วนของคาร่าครับ เด็กน้อยผู้ถูกมัดนะครับ คาร่าก็ อืม skill ผู้นำก็จะสร้างความเสียหาย ระยะไกล สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีต่อวินาที แล้วก็ เพิ่มโอกาสในการโจมตีคลิกให้กับพันธมิตรทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สี่ นาที นะครับผม เอฟเฟกต์ปาร์ตี้นะครับ ความเสียหายระยะไกลจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบห้า โอเค ปรับปรุงการโจมตีลูกศรเพลิง ยิงลูกศรไฟเพื่อสร้างความเสียหายระยะไกลกับศัตรู การโจมตีสุดท้ายจะยิงลูกศรไฟเจาะทะลวงนะครับผม เอาเบิร์นปล่อยเปลวไฟเพื่อสร้างความเสียหาย การโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก นาที อ่า อันนี้คือเพิ่มมาใหม่แน่เลย เพราะปกติเนี่ย น้องคาร่าเขาจะยิงธนูยิงประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก นัดถึงเจ็ดนัดนะครับ นัดสุดท้ายจะเป็นแบบยิงแรงนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีเอา มันมี burn out มาด้วยนะ มันมี burn out มาด้วยนะ น่าจะ น่าจะเป็นแบบ skill ใหม่ป่ะ อ่ะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายที่เป็นแบบใหม่อะไรอย่างเงี้ย จะปล่อยเปลวไฟนะครับ แล้วสร้างความเสียหายเท่ากับ อ่า จะปล่อยเปลวไฟเพิ่มความเสียหายการโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค <laughs> ผมอ่านเลยวะเนี่ย โทษทีนะครับผม โอเค ไป อ่า การเสริมพลังนะครับ ก็คือการ chain skill เสริมพลังซิงค์ครับ ขนาดการตัดสินของ Meteor Smash นะครับ เพิ่มขึ้น อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ขนาดของ Meteor เหรอ เพราะปกติเนี่ย chain skill ของคาร่าเนี่ย มันจะเรียกอุกกาบาตลงมาใส่หัวศัตรูนะครับผม อืม น่าจะ น่าจะกว้างขึ้นอ่ะ มันบอก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ากว้างเลยนะ แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นความเสียหายระยะไกลนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้ ความสามารถพิเศษเมื่อตอน ห้า ดาวก็คือเมื่อถูกโจมตี เมื่อถูกโจมตีความเร็วการเคลื่อนที่และพลังป้องกันจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที ความเสียหายของลูกศรเพลิงเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อถูกโจมตีนะ อ่า อันนี้คือของเก่า แต่จะเปลี่ยนเป็นนะครับ เปลี่ยนเป็นก็คือตอนเราหกดาวนะ เมื่อถูกโจมตีความเร็ว นะครับ และเกราะจะเพิ่มขึ้น ยี่สิบ นะครับ เป็นเวลา สาม นาที อันนี้เหมือนเดิม และก็ความเสียหายของลูกศรเพลิงจาก สามสิบ เพิ่มขึ้นเป็น เอ้ย จาก ยี่สิบ เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ประมาณนี้ ภาษาอาวุธนะครับ ค่าความผิดปกติของสถานะ Blessing จะเพิ่มขึ้น โอ้ อันนี้น่าจะแบบว่า สถานะเพิ่มขึ้นป่ะ เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ป่ะ แล้วปกติคาร่ามัน เวลาเรา ใช้ skill เนี่ย มันติดสถานะค่อนข้างที่จะ ไม่ได้ยากนะครับ แต่ก็ นานอยู่เหมือนกัน อันนี้มันเพิ่มสถานะขึ้นนะ ความผิดปกติของสถานะจะเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น ตัวเลือกของอาวุธนะครับ ที่มีอยู่ก็คือ เมื่อใช้การโจมตีนะครับ จะยิงลูกศรไฟเจาะทะลุเป็นเวลาสามวินาที อันนี้น่าจะเป็นการโจมตีธรรมดาไหม น่าจะจะสร้างความเสียหายระยะไกลอีกสามสิบเมื่อพลังโจมตีต่อวินาทีให้แก่โล่เป้าหมาย เจาะโล่เหรอ อืม อันนี้ก็คือสร้าง อ๋อ เพิ่มไอ้นี่ขึ้นมานะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของ skill นี้นะ น่ะ Burn Out น่ะ จะยิงลูกศรไฟเจาะทะลุนะครับผม สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้นะ อันนี้คือมันไม่ได้บอกอะไรนะครับ แค่สามวินะครับ บอกแค่สามวิ อันนี้คือจะเจาะทะลุแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสามวิด้วยนะครับ อันล่างนี่ก็คือเหมือนเดิมเลยไม่มีเลยแค่นี้เอง คือความเสียหายจะเพิ่มขึ้นแค่สามวิ น่าจะเป็น skill อาวุธนะครับผม เพราะ skill อาวุธมันจะยิงลูกศรไฟไปสามลูก ปึ้งปึ้งปึ้งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คืออาวุธของคาร่านะครับนะที่เหลือก็แก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆนะครับ แล้วก็เททีโร่ซีซั่นสามนะครับที่ เขามาใหม่นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ หน้าตาน้อง บอกเลยว่าไม่รู้จะสนุกหรือเปล่า แต่ว่า ปรับขยายนะไปถึงชั้น หนึ่งพันหกร้อย นะครับผม หลังจากอัปเดตคุณจะสามารถเล่นชั้นที่ไม่สิ้นสุด ที่จะเปิด ไปจนถึงชั้นที่ แปดร้อยหนึ่ง ในฤดูกาลใหม่ได้ เราจะอัปเดต ชั้นที่ไม่จำกัดตามฤดูกาลเป็นระยะเพื่อขยายไปถึงชั้น หนึ่งพันหกร้อย เพราะตอนนี้เราจะอยู่ชั้น หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ป่ะ แต่ว่ามันคือซีซั่นสองนะครับผม ซีซั่นใหม่น่าจะรีใหม่หมดเลยนะครับ นับหนึ่งใหม่ ค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ นับหนึ่งใหม่เนี่ย เนื่องจากฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ในส่วนของรางวัลในเททิฮีโร่เนี่ยจะสอดคล้องจะถูก reset ก็คือหินนะครับ ทั้งหมดที่เราหามาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยหินนะครับที่เอาไปแลกของนะครับ จะถูก reset นะครับผม อย่าลืมไปใช้หินให้หมดด้วยนะครับผมมันจะ reset นะฮะ อ่าฮะ คุณจะได้รับรางวัลนะครับ ตามชั้นที่ ยี่สิบ เมื่อคุณ เคลียร์จนถึงชั้นที่เป็นอนันต์ตามฤดูกาลนะครับ ก็คือเล่นชั้นหนึ่งถึงยี่สิบเนี่ย ก็จะเข้าสู่ชั้นที่ไปถึง หนึ่งพัน ได้นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ นะครับ อัปเดตพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันนะสำหรับเททิฮีโร่นะครับ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่านะครับผม หมวดหมู่ทั่วไปนะครับ ก็คือหมวดหมู่อันนี้ก็จะเปลี่ยนโอ้เฮ้ย skill เปลี่ยนว่ะ skill เปลี่ยน skill เปลี่ยนนะครับผมอันนี้คืออะไรมาปกติตรงนี้จะเป็นพิษนะ อันนี้คืออะไรไม่รู้น่าจะระเบิดอะไรอย่างเงี้ย โอ้เปลี่ยนใหม่โอ้มีอะไรให้เราเล่นใหม่อีกแล้วนะครับสารเคมีพื้นที่เสริมพลังนี้คือปล่อยไปก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไปดูหน้า skill ก่อนอันนี้จะเป็นในด้านของอ่าดาบนะครับ อืม น่าสนใจอยู่นะน่าสนใจมีอะไรใหม่ให้เล่นอีกแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นด้านของอ่าโจมตีระยะไกล นะครับเมื่อกี้สายระยะประชิดอันนี้สายระยะไกลนะครับ ยังมีเหมือนอันเก่าๆอยู่นะ แต่ว่าใหม่เยอะอยู่ นะครับบอกเลยเอ้ยน่าเล่นน่าสนใจนะครับ ปรับปรุงความยากในช่วงเริ่มต้นเทที่ฮีโร่อันนี้คือปล่อยไปเลยแล้วกันอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็เขาวงกตของฮีโร่นะครับผมเป็นเขาวงกตฮีโร่ที่สามารถ เข้าเล่นได้โดยฮีโร่บางคนเท่านั้นนะครับสามารถเข้าเขาวงกตฮีโร่ได้หลังจากเคลียร์เนื้อเรื่องเสริมนะครับ อ่า อะไรวะเนี่ยเคลียร์เนื้อเรื่องบูมเหรอ บูม เจนิต อะไรสักอย่างไงอ่ะเคลียร์เนื้อเรื่องเสริมเหมือนเหมือนเนื้อเรื่องผีบานอะ ประมาณเนี้ยนะครับถึงจะเปิดนะครับเมื่อเขาวงกตฮีโร่ไม่สิ้นสุด ไม่เปลืองนะครับไม่สิ้นเปลืองพลังงานเมื่อเข้าไปเช่นเดียวกับเขาวงกตที่มีอยู่ในปัจจุบันก็จะไม่เปลืองกาแฟ นั่นเองก็จะประมาณนี้นะครับอันดับแรกก็จะมีในส่วนของ เอ เจ็ดสิบสอง นะเพิ่มเข้ามานะครับผม แล้วก็ความเชี่ยวชาญของผู้พิทักษ์เพิ่มความเชี่ยวชาญของผู้พิทักษ์อันนี้ จะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับที่มาปกติตรงเนี้ย มันจะ เป็นอ่าอ่าไม่ เป็นอะไรวะ <laughs> ตรงนี้ปกติมันจะเป็นอะไรวะ ไม่รู้สิจำไม่ได้แล้วอันนี้คือมันจะเป็นคอนเทนต์ใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับจะมี quest เหมือนกับเนี่ยเป็นดาบเป็นโล่เป็น support นะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมเพิ่มเนื้อหานะครับ Guardian Mastery นะครับที่ทำให้คุณสามารถเพิ่มความสามารถฮีโร่ได้ในแต่ละบทบาท เมื่อปลดล็อก Guardian Mastery แล้วจะได้ได้จากโปรไฟล์หลังจากที่อ่า Guardian ไปถึงเลเวลสามร้อยแน่เลย Guardian อ่า Guardian สามร้อยก็คือกองบัญชาการ Guardian เนี่ย อัพเลเวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงระดับสามร้อยนะครับผมอ่าทำ quest นู่นนี่นั่นทั้งหมด เมื่อปลดล็อกแล้วคุณสามารถเข้าสู่หน้าจัดการของ Guardian Mastery ได้จากบัตรโปรไฟล์ของคุณ นะก็คือกดตรงรูปเนี่ย มันจะขึ้นนะครับกดตรงรูปปุ๊บมันจะขึ้นอย่างเงี้ย นะครับผมอ่ะแล้วก็เข้าไปนะครับเมื่อคุณอยู่ในสถานะ Guardian Mastery คุณจะผลิต Guardian Point ได้ที่กองบัญชาการนะครับคืออันเนี้ย Point เนี่ยน่าจะไว้อัพอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะอันนี้คือผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ นี่เป็นของใหม่เลย ใหม่เลยเดี๋ยวมาก่อนค่อยว่ากันนะครับ ในหน้าจัดการคุณสามารถใช้ Guardian Mastery Point ได้เมื่อความสามารถของฮีโร่ตามกลุ่มบทบาทได้ อืม มันเล่นยังไงนะ <laughs> การปรับปรุงสำนักงานใหญ่นะเพิ่มช่องปาร์ตี้ไปที่สำนักงานใหญ่ผู้พิทักษ์เพิ่มช่องปาร์ตี้จำนวนแปดช่อง ซึ่งสามารถวางได้ตามกลุ่มฮีโร่ที่คุณเคยใช้ เดี๋ยวมันมาก่อน ปาร์ตี้ดาบมือเดียวนะ อันนี้ก็คือต้องระดับผู้พิทักษ์ เลเวลร้อยสิบห้าเลเวลสองร้อยสิบ สองร้อยหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป ตอนนี้ขอปล่อยผ่านไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวมันมาแล้วค่อยไปดูอีกทีนะครับผมค่อยว่ากันแล้วกันนะ แต่มันต้องมีอะไรแน่ๆแหละ เนี่ยผมเห็นนะบวก ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับ damage แน่เลยอะเนาะ <laughs> ต้องมีอะไรเกี่ยวกับ damage แน่ๆเลย น่าจะแบบเอาฮีโร่เข้ามาฝึกอะไรอย่างงี้เปล่า อ่า เนี่ยน่าจะกดตรงเนี้ย แล้วก็ใส่ฮีโร่ กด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 ใส่ฮีโร่แล้วให้ฮีโร่มันฝึกแล้วก็จะได้เป็น point แล้วกดกดกดจะเพิ่มแบบ เนี่ย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง คืออะไรวะ ตังหงิดตังหงิดตรงนี้แหละ มันจะเพิ่ม damage ให้เราหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ หมดแล้วครับ คอลเลกชัน คอลเลกชันครับ แค่ไขข้อผิดพลาดก็ปล่อยผ่านเลยนี่ อันนี้คือแพ็กเกจละ แพ็กเกจแล้วปล่อยไปเลยแล้วกันนะ อ่าฮะ อืม การเติบโตกระบะเรียกตัวพลิกกลับกระดานบิงโก อ่ะกระดานบิงโกมาใหม่ กิวเลส หมดแล้วครับ Garden Pass Garden Pass เป็น pass ของน้องซะด้วยนะครับผมว้าว แล้วก็ costume อู้หูกาเบียนอลังการแล้วก็มีปลีกก็สวยดีเหมือนกันนะ คาร่าก็ ก็ก็สวยนะครับ กาเบียนสวยกว่านะครับ ผมชอบปีกข้างๆที่มันแบบงงขึ้นมาแบบอ่าดูหน้าเกรงขามนะครับ อันนี้คือหมดแล้วมีแค่นี้ ธนูอ่ะเฮ้ย ไม่ไม่เข้าอ่ะ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า <laughs> โอเคธนูแตร เออธนูแตร เออธนูแตรเข้าอยู่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ หมดแล้วนะครับผมรับอัปเดตหน้านะครับของเซิร์ฟเกาหลีบอกเลยว่าอ่ามีแค่น้องเดซี่มานะครับผม น้องเดซี่เป็นตัวละครตัวใหม่ในเททิทิโร่นะครับที่กำลังจะเข้ามานะครับ ก็เหมือนกับเททิทิโร่ซีซั่นสองนั่นแหละซีซั่นสองก็จะมีอ่าเอสเทลนะครับที่เป็นเอลในโรงงานนะครับผมมาตอนแรกเลยครับเอลในโรงงานร้างต่อจากเอ็กเทลก็ เป็นใครวะน้องล่มอ่ะผมก็จำชื่อไม่ได้เพราะไม่ค่อยได้เล่นน้องมีแค่สองตัวนะครับที่มาตอนที่เททิทิโร่มันมานะครับ ซีซั่นหนึ่ง นะครับซีซั่นสองก็จะเป็นน้องล่มนะครับ ซีซั่นสามก็นี่เลย น้องเดซี่ นะครับ แล้วก็อัปเดตหลักๆเลยก็กาเบียนหกดาวคาร่าหกดาวเดซี่หกดาว บวกอาวุธด้วยแล้วก็เทติโร่ซีซั่นสาม นะครับผมปรับใหม่อะไรใหม่น่าเล่นมากกว่าเดิมแล้วก็ อ่า Dungeon Hero เฉพาะนะครับผม เอ เจ็ดสิบสอง มาก่อน แล้วก็กองบัญชาการเปลี่ยนใหม่นะครับ ปรับใหม่อาจจะมีแค่นี้นะครับ ในส่วนของการอัปเดตนะครับ ผมก็ประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับการอัปเดต แล้วก็แอบส่องในเซิร์ฟเกาหลีนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ความคิดเห็นคิดว่ายังไงฮะ บอกเลยว่า เอ้ย น่าสนใจอยู่นะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ทิศทางของเกม เพราะว่าผมดูแล้วมันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> บอกไม่ถูกอะเหมือนกับเขาเอาคอนเทนต์เข้ามาสุ่ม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 ให้เรา แล้วก็บวกกับ หกดาวมารัวๆเลยบอกโอ้ my god คือเอาจริงนะ ผู้เล่นใหม่ อัพไม่ทัน ไม่ต้องผู้เล่นใหม่หรอก ผู้เล่นเก่าก็อัพไม่ทัน ถ้าเป็นสายฟรีนะครับบอกเลย สายเติมอยู่ได้นะครับ เพราะว่ายังไงเขาก็เติมอ่ะหกดาวตึงๆ เหมือน ไอ ดี ที่ผมเล่นเนี่ยนะ อย่างคุณท็อปเนี่ย คุณจ๊อบเนี่ย ของมาเหรอ เฮ้ยไม่กลัวเพราะผมใช้ True Money <laughs> ใช้ True Money แลกได้นะ แป๊บเดียว หกดาวครบทุกตัวแล้ว โอ้โห บอกเลย อย่างที่ผมเคยบอกครับ อันไหนที่มันขายได้นะครับ เกมก็อยู่รอดนะครับ เหตุผลที่เขาทำแบบนี้นะครับ ทำให้ขายได้ มีเงินทุนต่อนะครับ ประมาณนี้ อันไหนคอนเทนต์ไหนที่ขายไม่ออกก็เอาทิ้งไปนะครับ ไม่ต้องจับกลับมาอีก ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์เป็นแรงใจให้ผมด้วยพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ แล้วเย้